ใช่ไหมครับพี่น้อง
ครับ เดี๋ยว
นี่แหละกปปส
ขอกำนันแนะนำผู้ใหญ่หน่อย
ฮะ
กำนันมีกางเกงขาสั้นด้วยเหรอ
กำนันกลัวเปียกครับพี่
กำนันสงกรานต์
สวัสดีวันสงกรานต์ครับ อ๋อลืมไปพรุ่งนี้นี่นะ วันนี้ยังวันนี้สุกดิบวันนี้สุกดิบครับ
พรุ่งนี้ วันนี้เสาร์ดิบวันเสาร์
เสาร์ดิบ แต่ว่าบรรยากาศเริ่มคึกคักมากนะครับแล้วเท่าที่มีการติดต่อมาเนี่ย มีการติดต่อมาบอกมาทางผมเยอะนะครับว่าวันพรุ่งนี้ จะมีพี่น้องประชาชนหลั่งไหลมางานสงกรานต์ที่สวนลุมเยอะเลยครับพี่น้องครับปรบมือต้อนรับทุกคนด้วย
อ้าว แต่หลายคนอยากจะรู้โปรแกรมนี่มากๆนะเป็นโอกาสดีแล้ว
ครับ อีกครั้งหนึ่งเนาะ
อีกครั้งหนึ่งนะผู้ใหญ่สาทิต
นะ เราจะเริ่มต้นนะครับวันมหาสงกรานต์ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันปีใหม่ไทยเนี่ย ด้วยการทำบุญตักบาตรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตพี่น้องก็จะเห็นโต๊ะเตอะนี่เตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับวันพรุ่งนี้เวลา 7 โมงเช้าเราจะมีการตักบาตรกันนะครับพระสงฆ์เนี่ยก็มีการนิมนต์ไว้แล้ว พี่น้องมาก่อน 7 โมงนิดหน่อยนะครับแล้วพระภิกษุก็จะมาตรงเวลาตอน 7 โมงเช้านะครับพวกเราก็จะมาร่วมกันทำบุญตักบาตรซึ่งก็น่าจะเสร็จสักประมาณ 8 โมงนะครับโดยประมาณ เสร็จ 8 โมงแล้วนี่นะครับตรงแตงน้ำที่พี่น้องเห็น ที่ติดกับซุ้มตรงทางที่จะเข้าไปในโดมนะฮะ ตรงนั้นแหละครับจะเป็นซุ้มน้ำมนต์ ซึ่งตอนนี้น้ำมนต์มาครบถ้วนแล้วพี่น้องครับจากทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยครับพี่น้อง ตอนนี้เรื่องน้ำมนต์นี่ปรากฏว่ามีคนติดต่อกันมาเยอะเลย บอกเอ๊ะเวทีกปปส.ที่สวนลุมมีทำน้ำมนต์บรรจุขวดด้วยไหม ยังนะครับตอนนี้ยังนะยังไม่มีโครงการนะครับแต่วันพรุ่งนี้ประมาณ 8 โมงกว่าเนี่ยก่อนพิธีพระตอน 9 โมงครึ่ง เราก็จะ มีการนำน้ำมนต์ที่ได้มาจากทั่วประเทศนะครับบรรจุลงไปในแท้งน้ำนะครับแล้วก็จะมีการโยงด้ายสายสิญจน์มงคลนี่นะฮะ ไปยังที่พิธีพระที่อยู่ในโดมสองด้วย เพื่อให้มีการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วผมก็บอกไปแล้วว่าที่แทงน้ำเนี่ย เราจะมีคนเฝ้าเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งมีใครไปตักไปล้วงไปนั่นโน่นนี่นะครับเพราะว่าอันนี้เพื่อที่จะให้แทงน้ำ ที่จะเป็นน้ำมนต์มาสำหรับเป็นท่อที่ทุกคนจะลอดผ่านซุ้มเนี่ย ได้มั่นใจได้ว่าเป็นน้ำมนต์ที่ผ่านการเจริญพระพุทธมนต์เราก็จะไม่เปิดให้มีใครคนใดคนหนึ่งจะเปิดฝาแท้งลงไปตักน้ำมนต์อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเพื่อที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับเสร็จจากการเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็จะเป็นการรดน้ำขอพรพระนะครับเที่ยงตรง จะอัญเชิญพระพุทธรูปซึ่งตอนนี้ประดิษฐานอยู่ในเต็นท์ด้านหน้านะครับขึ้นรถแห่ซึ่งตกแต่งอย่างสวยงาม แล้วก็จะแห่เวียนไปรอบๆหมู่บ้านลุมพินีของเราและก็จะมีพี่น้องนะครับ ในแต่ละหมู่บ้านก็จะยืนเข้าแถวกันพี่น้องที่มาจากที่อื่นพี่น้องก็มาร่วมกับเราด้วยนะครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นรายการบันเทิงตอนบ่ายสามพี่น้องจะเห็นถ้วยเยอะแยะเลยนะครับ ถ้วยเยอะแยะเลยนะที่อยู่บริเวณนี้นี่นะครับจะเป็นถ้วย รางวัลต่างๆซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแข่งขันมีการประกวดกันตั้งแต่คาราโอเกะรถแห่พระ เทพีสงกรานต์นะครับ วันที่13วันพรุ่งนี้ก็จะมีรายการบันเทิงตลอดทั้งกลางคืนนะฮะ วันที่14ครับ 9:30 นรถแห่พระจากทุกหมู่บ้านจอดเต็มตรงนี้เลย เชิญชวนพี่น้องมาชมรถแห่พระนะครับซึ่งจะตกแต่งอย่างสวยงาม หลังจากนั้นพี่น้องร่วมขบวนไปเลยครับ10 โมงร่วมขบวนไปเลยขบวนรถแห่พระแห่ไปรอบๆหมู่บ้านสวนลุมพินี แล้วข่าวดีก็คือว่าพอเราประกาศบอกมีรถแห่พระ มีเขตต่างๆในกรุงเทพมาจองรถนะครับพี่น้อง ว่าแห่รอบสวนลุมเสร็จเนี่ยเอาไปแห่ในสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครด้วย เพื่อให้พี่น้องได้ร่วมกันส่งน้ำพระนะครับ วันที่14บ่ายโมงแข่งกีฬาพื้นบ้านนะครับ พี่น้องมาร่วมสนุกสนานกันได้5 โมงเย็นก็ มีการ แสดงในภาคบันเทิงบนเวทีนะครับต่อเนื่องตลอดคืนและสนุกแน่นอนนะครับ ตอนประมาณทุ่มหนึ่งในคืนวันที่14 เมษายน จะเป็นการประกวดเทพีสงกรานต์ ที่นี่ที่เดียวนะฮะไม่เหมือนใครประกวดครั้งนี้นะครับต้องมาดูให้ได้นะครับ วันที่15 9:30 นรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและผู้หลักผู้ใหญ่นะครับตอนบ่ายติดกันตรงนี้ก็จะไปเล่นน้ำพี่น้องสีลมซึ่งเขาจะปิดถนนเล่นกัน3วัน13 14 15แล้วก็เล่นกันถึง2 ทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็คลึกครื้นมาก ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่สำราญครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า เราจะขอความร่วมมือ ไม่ให้นำปืนฉีดน้ำ ไม่ให้นำกระบอกฉีดน้ำ ใดๆเข้ามาในสวนลุมนะในช่วงวันสงกรานต์แม้กระทั่งน้ำนะครับ ทางเวทีจัดเตรียมน้ำให้ครบทุกประตูพี่น้องครับรวมทั้งทุกที่ในสวนลุมมีรถเติมน้ำตลอดน้ำอบน้ำหอมมีครบหมดใครมาเที่ยวสวนลุมที่นี่นะครับ เป็นสงกรานต์ย้อนยุคแบบไทยโบราณรดน้ำกันนะครับนี่ผมยกตัวอย่างไหนขันไปไหนละ
เอาขันเล็กมา นี่
ผมขออนุญาตเลยรดน้ำสงกรานต์พี่ สำราญนะครับเป็นคนแรกนะครับขอให้พี่สงกรานต์สำราญเบิกบานมาสงกรานต์ครับพี่
โอ้นี่รถจริงๆเลยนะนี่ ขอบพระคุณขอให้
เราใช้ขันเล็กขนาดนี้นะฮะ
โชคดีมีชัย
ใช่ขอบคุณครับแล้วก็จะเป็นสงกรานต์ซึ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับของทุกๆคนนะครับ
เกิดไปสาดกันอย่างนี้ได้บ้างไหม
นิดๆหน่อยๆได
นิดๆหน่อยๆนะ
้แต่ว่ารดน้ำแบบไทยนี่ก็จะน่ารัก
นะไปพรมๆกันรถ
และแป้งเปิ้งนี่ก็ขอไว้นะฮะและเป็นสงกรานต์ปลอดแอลกอฮอล์ไม่มีเหล้าไม่มีเบียร์ในสวนลุมพินีครับพี่น้องครับ เกิดใครแบบแอมาแล้วจากข้างนอก
ครับ
กาดของเราทุกประตูจะจัดที่นอนให้นะครับ จัดที่นอนให้จนกว่าจะส่างแล้วก็ปลุกลุกขึ้นกลับเข้ามาในสวนลุมได้ ทั้งนี้ก็เพื่อความสงบเรียบร้อยนะครับ
เมื่อกี้ฟังไม่ทันนิดเดียว
ก็ ครับ
จะไป รับ น้ำมนต์ที่พรมมานี่ได้ตั้งแต่เวลากี่โมง
อ๋อใช่วันพรุ่งนี้นะครับ ซุ้มที่เป็นซุ้มน้ำมนต์จากทั่วประเทศเนี่ยจะเปิด หลังจากที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แล้ว ซึ่งน่าจะเป็นเวลาประมาณ 11 โมงได้ฤกษ์เปิดสวิตช์ปุ๊บ น้ำมนต์จากทั่วประเทศ ที่เจริญพระพุทธมนต์เรียบร้อยแล้วนี่นะครับก็จะเปิดพี่น้องก็สามารถเดินลอดซุ้มเพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะครับ
ครับ
และหลังจากนั้นก็จะเปิดทุกวันแต่ว่าจะเปิดถึงเฉพาะประมาณ1 ทุ่ม ก็จะปิดสวิตช์นะครับ
อืม
ท่านที่คิดว่าจะมาเดินลอดซุ้มน้ำมนต์เที่ยงคืนเนี่ยไม่เปิดฮะ
<laughs>
เปิดถึงทุ่มหนึ่งก็พอครับ
อ่า
แล้วพอเช้าวันที่14เนี่ยประมาณสัก9 โมงเช้าก็เปิดใหม่ถึงทุ่มหนึ่ง
ครับ อ๋อ
ไปวันที่15ก็9 โมงเช้าเปิดแล้ว1 ทุ่มก็ถือว่าปิดนะครับ
ครับ
ครับผม
อืม
เรียบร้อยนะครับ
ก็ตามนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
แล้วไปสมัครเทพีสงกรานต์ที่ไหนฮะลืมถาม
นี่พี่จะประกวดด้วยเหรอ
ผมจะส่ง คุณป้าวัย87เข้าประกวดหน่อยนะ
พี่สำราญเปิดค่ายนี่
คนไหนนี่ป่ะเนี่ยโอ้ยกมือเลยเนี่ย
ป้าพิษ
หายไปหลายวันนะ
พี่ดูเห็นไหมผมบอกแล้วขาสั้นมาถูกแล้วพี่
ใคร เดี๋ยวไอ้แบงค์ขันไปไหนแล้ว
<laughs>
ยังไม่ได้รดน้ำไอ้นี่เลยแบงค์เลย
รถนะครับพี่ขอบพระคุณมากครับ
รดน้ำนะครับขอให้มีความสุขสงกรานต์ครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบพระคุณครับผู้ใหญ่
รวมทั้งช่างภาพด้วย
พี่ดูสิครับ
ขอให้มีความสุขสงกรานต์นะ
อ๋อโดนแป้งแล้วเหรอ
โดนแล้วครับ
โอ้โห
<laughs> ขอบพระคุณมากครับพี่สาธิตครับ
ไอ้แบงค์ด้วย
ขอบคุณนะครับ พี่น้อง
ขอบคุณครับ
ปรบมือให้ผู้ใหญ่สาธิตเดี๋ยวดึกๆอาจจะมาเจอกันอีกนะครับ